สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง FragrancePhilia กันเหมือนเดิมนะครับ EP นี้ผมก็จะมารีวิวน้ำหอมของคุณผู้ชายกันต่อเนื่องเลยนะครับ น้ำหอมวันนี้ที่จะมารีวิวนะครับ ก็เป็นน้ำหอมของ Davidoff นะ รุ่น Horizon EDT นะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวเมื่อปี 2016 นะ Perfumer ก็มีอยู่ 2 คนนะครับผมก็คือคุณจากอุคริเยแล้วก็คุณโอลิวิเยเปชูนะครับ ส่วนในโน้ตนะครับ top note ก็จะมี ginger ก็คือขิงนะ มี grapefruit rosemary แล้วก็ mandarin orange นะครับ ถัดมาใน middle note ก็จะมี cedar มี patchouli pepper nutmeg แล้วก็ sesame นะครับ sesame ก็คืองาเนาะงาเป็นพวก งาขาวอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง กลิ่นเขาบอกว่ามันจะมีความอ่อนโยน ความนุ่ม กลิ่นจะบางๆนะครับผมแล้วก็กลิ่นจะมีความคล้ายกับกลิ่นของขนมปังประมาณนี้นะครับ ต่อมาใน base note ก็จะมี vetiver คือหญ้าแฝกนะ แล้วก็ cacao pod ก็คือเป็นฝักโกโก้นะครับ น้ำหอมตัวนี้เนี่ย เป็นน้ำหอมที่ไม่มีฝานะครับ คือไอ้ตัวนี้ที่เห็นเป็นพลาสติกเนี่ยคือเหมือนกับแค่เป็นพลาสติกกันกระแทกกันรอยเฉยๆประมาณนี้นะครับ คือเป็นพลาสติกแบบบางๆนะครับ ดูไม่ได้แบบดูหนาๆอะไรเท่าไหร่นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนเป็น ตัวแบบปิดเลื่อนมาปิดตรงหัวสเปรย์ไม่ให้มันมีการกดเวลาเราแพ็คใส่กระเป๋าหรือเคลื่อนย้าย นะครับ เวลาเราพกน้ำหอมประมาณนี้เนาะแต่คือมันก็อาจจะกันได้ประมาณนึงนะ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อกแบบ เป็นล็อกของมันนะครับ แค่ดึงมาปิด ตรงหัวสเปรย์ด้านบนเฉยๆนะครับ ซึ่งมันอาจจะกันได้ไม่ดีเท่ากับไอ้ตัวที่เป็นพลาสติกที่ล็อกคอไอ้ตัวสเปรย์เลยนะที่เป็นพลาสติกสีดำๆตัวนั้นนะครับนะ แต่อย่างนี้ก็ดูสวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ กลิ่นนี้นะครับแน่นอนนะครับตามโน้ตเลยนะเป็นกลิ่น สดชื่นกลิ่นเปรี้ยวเปรี้ยวซ่านะครับ กลิ่นขิงนะครับบวกกับกลิ่นพวกผลไม้รสเปรี้ยวนะ ขิงก็จะมีความเผ็ดซ่านะครับแล้วส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบทานขิงอยู่แล้วนะ ขิงเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมันก็สดชื่นนะครับ แล้วก็มีความเป็นอโรมาจากโรสแมรี่นะครับเป็นน้ำหอมที่ใช้กลางวันนะครับกลิ่นนี้ กลิ่นสะอาดสดชื่น แล้วก็จะมีกลิ่นของพวกกลิ่นไม้นะครับที่ขึ้นมานะ ไม้มันใช้ความออกแนว woody powdery เนาะคือกลิ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่อาจจะมีอายุอาจจะโตขึ้นมาหน่อยนะครับคืออาจจะต้องแบบประมาณสัก25ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ด้วยความที่มันมีกลิ่นไม้นะคือไม้เนี่ยมันจะให้กลิ่นความเป็นผู้ใหญ่อะครับดูลุกว่าเป็น ผู้ชายที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะดูสุขุมดูน่าเชื่อถือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของหญ้าแฝกนะครับหญ้าแฝกมันก็ให้ความกินกรีนเนาะแล้วก็มีความเป็น dry scent ของหญ้าแฝกนะครับกลิ่นก็จะออกแนวแห้งๆหน่อย นะ ความเป็น herbal ในที่นี้เนี่ยไม่รุนแรงนะครับจะออกเป็นอโรมามากกว่านะครับ เป็นน้ำหอมที่ใช้ง่ายทั่วไปเลยอะครับผมคือ Davidoff อะเนาะแบรนด์เขาเนี่ยทำน้ำหอมใช้ง่ายทุกกลิ่นนะครับ นะคือตัวเนี้ยดมแล้วเรา นึกถึงเวลาเราอยู่ในที่อากาศร้อนๆที่กลางแจ้งแดดแรงๆนะครับกลิ่นดูมีความแห้งแล้งแต่สดชื่นอะ คือเหมือนเวลาเราอยู่ใน กลางทะเลทรายเหรอคือมันก็ไม่ถึงกับทะเลทรายนะเพราะทะเลทรายมันอาจจะร้อนเกินไปแต่คือแบบเหมือนเวลาเราอยู่ในที่แบบ กลางทุ่งหรือ ในที่ที่ มีความสดชื่นนะครับในฤดูร้อนอะไรประมาณนี้ คือ Cool Water เนี่ยของ Davidoff ก็เป็นกลิ่นที่ดูมีความออกไปทางแบบสะอาดแบบน้ำเนาะมีความสปอร์ตใช่ไหมกลิ่นนี้เนี่ยก็ดูสะอาดดูเป็นผู้ใหญ่กว่า Cool Water ขึ้นมานะครับด้วยโน้ตของไม้ นะครับ คือ Davidoff เนี่ยเขาเน้นกลิ่นไปทางสดชื่นอยู่แล้วใช้ง่ายคือใครๆก็ใช้ได้อะนะ ใส่ทำงานได้เลยนะครับกลิ่นนี้เนี่ยคือ เป็นกลิ่นที่ไม่ทำให้มึนนะครับคือเป็นกลิ่นที่ปลอดภัยอ่ะดู safe สุดนะครับคือใส่ไปทำงานใส่ไป เที่ยวก็ได้นะครับใส่ไปทำกิจกรรมหนักๆหรือ เหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ และอย่างที่บอกเนาะคือความเป็นขิงซ่าๆแล้วบวกกับหญ้าแฝกเนี่ยมันจะนึกถึงกลิ่นฝน กลิ่นมีออกแนวเหมือนกลิ่นฝนฝนแบบฝนตกอะไรประมาณเนี้ย นะครับ คือใช้กลางวันนะครับตัวนี้ เนาะมันเหมาะกับใช้กลางวันนะ แล้วก็ด้วยความเป็น EDT นะครับ มันก็อยู่ก็ถือว่าทนอยู่นะครับ ผมฉีดก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งโอเคเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อย่างที่บอกคือโน้ต citrus โน้ตสดชื่นน่ะกลิ่นมันจะ กระจายกลิ่นจะระเหยออกไปเร็วนะครับ แต่ตัวนี้พอกลิ่นไป skin scent ก็ออกแนวเป็นหญ้าแฝกบวกกับไม้จางๆนะครับ หอมนะครับ หอมอยู่แล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ นะซึ่งผมว่า หลายคนก็น่าจะเคยใช้ Davidoff นะ แล้วก็ คือ Cool Water ครับทุกกลิ่นเลยหอมทุกกลิ่นนะครับ ไม่ว่าจะของผู้ชายของผู้หญิงนะ แต่ตัวนี้เท่าที่ผมทราบคือน่าจะออกมาแค่ ตัวเดียวที่เป็นของผู้ชายนะครับ ของผู้หญิงไม่น่ามีนะครับตัวนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Davidoff Horizon, the new fragrance for men.